สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถเก๋งสภาพดีๆนะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ มานำเสนอนะครับ ข้างหน้าของเรานะครับเป็น Toyota Vios นะครับ เป็นตัว 1.5G ตัวท็อปนะครับ เกียร์ออโต้ปี 2010 นะครับผม ใครที่หาไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ราคาเพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรอบๆคันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะครับ ตัว VVTi นะครับ 109 แรงม้านะครับ รุ่นนี้ทนทานไม่จุกจิกครับ ดูแลง่ายนะครับ ประหยัดน้ำมันดีเยี่ยมนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับผม ตัวท็อป 1.5 ตัว G นะครับ ของเขา จะเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับเนี่ยฮะทั้งหลังทั้งหน้านะครับ ทั้ง 4 ล้อเลยครับ ลงแม็กขอบ 15 มานะครับ เป็นยางมิชลินนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยด้วยนะครับ ครับ โดยรวมก็ถือว่าสีสวยนะครับผม มาชมภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สภาพดีครับ กระจกไฟฟ้ากระจกข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ ครับพวงแอร์แบ็กจะเป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ เบรก ABS นะฮะตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ มีปุ่มกดตรงก้านพวงมาลัยนะครับ มาดูเบาะแถวหลังนะครับ เบาะแถวหลังนะครับ ก็สภาพดีนะครับนี่ มี นี่ครับวางแก้วนะครับ พักแขนวางแก้วนะครับ แล้วก็ มีความพิเศษก็คือเบาะแถวหลังของเขาจะปรับพับได้นะครับ จะเป็นเฉพาะตัว G นะครับจะปรับพับได้นะฮะ ทั้งสองฝั่งนะครับผมเนี่ยฮะ ครับ ข้างบนก็ ฝ้าก็สภาพดีนะครับผม ก็ถือว่าราคากับสภาพรถก็ถือว่า คุ้มค่านะครับ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต อ่านดูท้ายก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ นี่ฮะ ท้ายเดิมนะครับ น็อต ยังไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยติดแก๊สแน่นอนนะครับ ตรงนี้การันตีได้นะครับ ยางอะไหล่นะครับ ซีลท้ายเดิมนะครับ ซีลท้ายเดิมๆนะครับถือว่าดีครับ เดี๋ยวผมพา มาชมพวกตะเข็บประตูนะครับผม เม็ดอาร์คประตูนะครับ ปุ่มนี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับเนี่ย ฮะ รอบประตู เดิมครับ ครับ ประตูหลังฝั่งคนขับนะครับหลังคนขับ สภาพเดิมครับ ดูฝั่งนี้นะครับ เดิมครับ ปีนะครับ เนี่ยฮะปีเดือนปี10นะครับปี2010นะครับเดือนสิงหานะครับ ประตูนะครับเดิมๆครับผม ครับ ครับดูดีครับผมดูดีเลยนะครับผม ภาษีเดี๋ยวจะต่อให้นะครับเป็นปี68นะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้เป็น67นะเดี๋ยวจะต่อให้เป็นปี68นะครับ ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับผม ครับ นี่ฮะให้ดูชัดๆนะครับผม ตอนนี้ตอนถ่ายตอนเย็นนะครับ น็อตฝากระโปรงอาจจะมีขยับเล็กน้อยนะครับแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับตรงนี้การันตีได้นะครับ ครับ เรารายงานตามสภาพจริงนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวมา ดู เสียงเครื่องยนต์นะครับผม ลองขับดูแล้วนะครับคันนี้120นิ่งนะครับ ขับนิ่งนะครับ เดี๋ยวนะ ครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่203,000นะครับก็ถือว่าในเกณฑ์ปกตินะครับรถ10กว่าปีตกปีละเกือบ 20,000 โลก็ถือว่าปกตินะครับ ครับ เกียร์นะครับจะเป็นเกียร์หยักนะครับ รุ่นใหม่นะครับจะเป็นเกียร์หยักนะฮะ มาดูห้องเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เครื่องยนต์เนินเรียบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูนะ ตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ โอเค ครับ ก็โดยรวมถือว่าสวยนะครับครับผม สำหรับท่านที่มองหารถไว้ใช้งานนะครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Vios นะครับ ตัว 1.6G เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับปี 2010 คันนี้เสนอขายที่ราคา 125,000 บาทนะครับสำหรับเงินสดนะครับ ราคานี้ก็รวมโอนให้นะครับ ภาษีต่อปี 68 นะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ